D-Max ปี ศูนย์เก้า นะครับโฉมตาข้าวหลามเนาะคันนี้นะครับถ้าใครหาอยู่นะผมบอกเลยเลยว่าโคตรจะคุ้มนะอีกหนึ่งคันเนื่องจากคันนี้นะรถวิ่งมาแค่แสนสามหมื่นโลไม่แท้นะครับแสนสามหมื่นโลเครื่องไม่ไอไม่ควันนะครับเพจเดิมโรงงาน Mazda บี ที ห้าสิบ นะในโฉมสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับปี ศูนย์เจ็ด คันนี้ราคาแสนเดียวเท่านั้นนะครับคือผมบอกก่อนนะครับถ้าเป็นแคปสเปคประมาณนี้ก็คือยังแสนต้นแล้วนะครับแต่คันนี้เจ้าของโละมาแล้วนะครับเหลือแสนเดียวคุณได้รถสี่ประตูนะครับปี ศูนย์เจ็ด ประมาณนี้สภาพผมบอกเลยภายในโคตรสวยคันเนี้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถกระบะที่มีการปรับราคามาแล้วนะครับกับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโดยเฉพาะแบรนด์รองๆนะครับอย่างพวก Mazda มีการปรับราคาลงมาเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจและน่าซื้อมากๆนะครับอย่างคันนี้เลยเนี่ยเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับปี สองพันสิบสาม ในโฉมแคปยกสูงหรือว่า High Riser นั่นเองถ้าเป็นสเปคนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณ สามแสน ลบนะครับหรือว่า สองแสน ปลายนั่นเองแต่ว่าปัจจุบันนะครับราคาปรับลงมาแล้วเหลือ สองแสน กลางๆเท่านั้นเองเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆนะครับในบางคันในบางที่เนี่ยยังไม่ปรับเนาะก็เข้าใจนะครับแต่อย่างคันนี้เนี่ยมีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับก็ถือว่าน่าซื้อนะในราคา สองแสน กว่าบาทนะครับก็ได้รถปีค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็สเปคค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับเป็นแคปยกสูงและยิ่งคันนี้นะครับที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับเป็นอะไรที่สวยมากๆก็คือได้ความเดิมนะครับภายนอกนี่คือสีเดิมโรงงานเลยเนาะแล้วเป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นยางใหม่นะครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับแสนกว่าโลเท่านั้นเองส่วนคันทางด้านนี้นะครับก็เป็นสเปคเดียวกันนะครับต่างกันแค่สีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ใช้งานมาพอๆกันเนาะแสนกว่าโลนะครับแล้วก็ราคาเท่ากันเลยนะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนหกหมื่น บาทอันนี้คือเป็นราคาที่เปิดมายังไม่ได้มีการต่อรองเนาะ นะครับอย่างคันดำนะภายในผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยและพร้อมมากๆคือจริงๆทั้งสองคันนะฮะมีความพร้อมทั้งสองคันเลยคือเป็นรถเดิมมากๆนะครับไม่มีการชนหรือเคลมแต่อย่างใดนะครับคือตัวถังภายนอกเนี่ยคือเดิมบางนะครับโรงงานอย่างนั้นเลยนะครับประตูปิดเปิดสนิทดีไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างคันนี้ผมชอบมากๆนะครับคือยางค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ช่วงล่างยังดีอยู่นะจากที่ลองขับค่อนข้างพร้อมนะครับสำหรับคันนี้ แล้วในร้านก่อนนะครับก็จะมีกระบะหลายคันมากๆนะครับที่มีการปรับราคาลงนะครับแต่ว่าเป้าหมายหลักๆนะครับที่ผมไปรีวิวเนี่ยคือผมจะไปดูแบรนด์รองนะครับอย่างพวก Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro ในโฉมแคปแล้วก็สี่ประตูนะครับแล้วก็จะไปดูพวก Isuzu D-Max โฉมแรกนะครับที่มีการปรับราคามาเห็นเขาแจ้งนะครับว่ามันมีความพร้อมขนาดไหนน่าซื้อขนาดไหนนะครับอย่าง Mazda เนี่ยทั้งสองคันเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับถ้าใครมองหารถกระบะปีใหม่ๆอยู่นะครับผ่อนไม่แพงเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเนื่องจากราคาที่ปรับมาแล้วเนาะอย่างทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกอ่า D-Max นะครับแล้วก็ Vigo แล้วก็มีรถเก๋งนะครับที่มีการทยอยปรับราคาลงแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่ใช่เป้าหมายของทางช่องตำรารถเพราะว่าผมติดต่อไปเนี่ยผมเห็นว่าเขามีพวก Mazda แบรนด์รองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วราคาค่อนข้างได้สภาพค่อนข้างสวยแล้วก็มีพวกรถปีเก่าหน่อยนะครับอย่างพวก D-Max Vigo โฉมแรกนะครับรถตู้ทึบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวก เอส ยู วี อย่างพวกเชฟโรเลตนะครับออปต้าก็มีนะครับแล้วก็พวกหัวเดี่ยวต่างๆนะครับก็ค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยที่ปรับมาเนี่ยผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าค่อนข้างถูกมากทีเดียวนะครับเนี่ยฮะอย่าง เชฟคันนี้นะครับเป็นเชฟหัวเดี่ยวนะครับราคาแสนต้นเท่านั้นเองนะครับ D-Max ในโฉม Highlander สี่ประตูยกสูงนะครับราคาก็ปรับมาแล้วเหลือ สองแสน ต้นๆถึง สองแสน กลางเท่านั้นเองแต่เป้าหมายหลักนะครับของคลิปนี้ก็คือจะมาดู Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro ในโฉมแคปแล้วก็สี่ประตูรวมไปถึง D-Max โฉมแรกด้วยนะครับอย่างคันนี้เนี่ย Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยสี่ประตูนะครับปี สองพันสิบสาม ราคาขายนะครับปกติก่อนหน้านี้นะก็ขายกันอยู่ประมาณ สามแสน ต้นนะครับที่ปรับมาแล้วเนาะเมื่อก่อนจะสิ้นปีนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับที่ผมสอบถามกับทางเจ้าของเนี่ยคันนี้นะครับมีการปรับราคาให้นะครับเหลือแค่ สองแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกกว่าตลาดพอสมควรเลยนะครับและอีกอย่างเนี่ยรถคันนี้เนี่ยมีความพร้อมมากๆนะมันได้ความเดิมนะฮะแล้วก็เป็นรถที่หน้าเล่มสวยนะอ่ะตรงๆเลยนะเพราะผมเช็คไปแล้วนะครับก็จะมีตำหนิแค่ภายในนะครับเบาะขาดทางด้านเบาะคนขับนอกนั้นก็ปกติพร้อมใช้นะครับรถวิ่งมา สองแสน ต้นๆนะครับประมาณนี้เนาะ สองแสน กว่าโลนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมมองว่าถ้าใครอยากได้รถกระบะสี่ประตูนะครับเอาไว้ใช้งานราคาไม่แรงมากนะครับแล้วก็ผ่อนค่อนข้างถูกเนี่ยผมว่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับในโฉมสี่ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับค่อนข้างตอบโจทย์และอย่างมันได้รถที่ค่อนข้างเดิมนะครับยางนี่คือเต็มๆนะสี่ล้อเลยชัสซีสวยนะครับสีภายนอกเนี่ยคือมันไม่มีตำหนิอะไรนะครับแล้วเป็นสีเดิมโรงงานเนาะไม่มีบุบนะครับแล้วก็ค่อนข้างบางทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างฝาหลังกันชนนะครับก็ค่อนข้างบางนะครับอย่างที่บอกไปนะครับคือรถเนี่ยเขา มีความพร้อมนะครับคือรถไม่เคยถูกชนเนาะไม่มีตำหนิใดๆนะครับสีค่อนข้างบางมากทีเดียวเลยนะสำหรับ บี ที ห้าสิบ Pro สี่ประตูคันนี้นะครับถัดมานะครับ D-Max ปี ศูนย์เก้า นะครับโฉมตาข้าวหลามเนาะแต่ว่าคันนี้เป็น เอส เอ็กซ์ หรือว่ามือหมุนนั่นเองคันนี้นะครับถ้าใครหาอยู่นะผมบอกเลยเลยว่าโคตรจะคุ้มนะอีกหนึ่งคันเนื่องจากคันนี้นะรถวิ่งมาแค่แสนสามหมื่นโลไม่แท้นะครับแสนสามหมื่นโลเครื่องไม่ไอไม่ควันนะครับเพจเดิมโรงงานเสียอย่างเดียวนะมันเป็นมือหมุนแต่ว่าราคาได้นะคันนี้ราคาแค่ สิบเจ็ดห้า เท่านั้นเองหรือว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับก็จริงๆอยู่ที่พิจารณานะครับว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ยมันได้ปี ศูนย์เก้า นะครับแล้วก็รถใช้งานมาแค่ แสนสามหมื่น โลนะครับถึงแม้มันจะเป็นมือหมุนก็เถอะนะครับแต่ว่ารถเขาเนี่ยคือมันไม่มีตำหนินะครับมีตำหนิจุดเดียวนะสำหรับคันนี้คือไฟท้ายด้านซ้ายนอกนั้นก็คือทั้งคันคือพร้อมใช้หมดเลยนะครับเนี่ยรถวิ่งมา แสนสามหมื่นโลเท่านั้นเองและเป็นไมล์แท้นะย้ำนะครับว่าไมล์แท้รถสวยจัดๆเลยนะคันนี้นะครับภายในคือไม่มีตำหนินะครับก็พร้อมใช้ภายนอกนี่คือเดิมบางทั้งคันนะรอบตัวรถเดิมบางทั้งคันเลยและที่สำคัญนะครับนี่ฮะแม็กยางนะครับเพิ่งลงพื้นไปไม่กี่วันเองนะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้นะเจ้าของแจ้งไว้นะครับอ๋อแม็กลมยางเซตนี้นะครับเจ้าของทำมาทั้งหมดประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน แถวๆนี้นะครับก็ติดรถไปประมาณนั้นก็ถือว่า คุ้มนะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะมันได้ปี ศูนย์เก้า นะครับถึงแม้มันจะเป็นมือหมุนอย่างที่บอกไปนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าซื้อเนื่องจากว่ารถเนี่ยเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเกียร์ไม่มีปัญหาอะไรและใช้งานมาน้อยเนาะแค่แสนสามหมื่นโลเท่านั้นนะครับบางๆอย่างนี้เลยค่อนข้างสวย นะครับส่วนตัวผมชอบนะแม็กยางนะครับได้ใหม่ๆอย่างเงี้ยคือซื้อไปเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับบนราคาเนี้ยนะฮะ อีกหนึ่งคันนะครับที่คิดว่าน่าซื้อนะครับแต่ว่าเสียดายนะมีการติดจองไปแล้วนะครับสำหรับ ดี แม็ก หัวเดี่ยวสปาร์คคันนี้นะค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็เชฟโรเลตคันนี้ก็เช่นกันนะครับมีการติดจองไปแล้วนะครับก็ถือว่าราคาได้นะอย่างเชฟนี่คือผมชอบเลยนะแสนต้นๆเท่านั้นเองนะนะครับก็ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับรถก็มีทำเครื่องนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับแล้วก็สองคันนี้นะครับที่เด็ดนะถ้าเกิดใครมองหาอยู่นะหรือว่าชอบนะครับไฮแลนเดอร์สี่ประตูนะครับหรือว่าสี่ประตูยกสูงนั่นเอง นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวปี ศูนย์เก้า กับปี สิบนะครับก็อยู่ใน rate ราคาที่ เรียกว่าถูกพอสมควรนะราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาททั้งสองคันนะราคาเท่ากันนะครับส่วนตัวผมชอบคันสีเทามากกว่านะครับได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีความค่อนข้างเดิมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันดำก็จะมีทำมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไอ้คันเทาเนี่ยมันได้ สองพันห้าร้อย นะประเด็นแต่ไอ้คันสีดำเนี่ยมันได้เครื่อง สามพัน นะครับก็อยู่ที่เวลาแต่ว่าราคาเนี่ยคือเท่ากันนะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับราคาตลาดทั่วไปนะเนื่องจากเขามีการปรับราคามาแล้วนั่นเองอย่างคันนี้ก็สวยนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างได้นะฮะแสนกลางๆเท่านั้นเองนะสำหรับเชฟโรเลต แคปติว่านะครับหรือว่า เอส ยู วี นั่นเองนะครับคันนี้รถค่อนข้างเดิมนะครับแล้วก็ มีความแบบคือเดิมศูนย์มากๆนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะคันนี้นะคือมันใช้งานเยอะไปหน่อยนะโดยวิ่งมาแล้วประมาณ สามแสน โลนะฮะถือว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่ารถเขาคือเดิมทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับยังคงความเดิมโรงงานอยู่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ งบแสนกว่าบาทนะครับอยากได้ เอส ยู วี ไปใช้งานก็ซื้อได้แล้วนะครับดูดิสภาพโอ้โห คือข้างในสวยมากนะครับข้างนอกเนี่ยคือบางจัดๆนะครับเดินเคาะรอบคันเนี่ยคือมีความเดิมบางมากๆนะครับแต่ว่าติดอย่างเดียวนะครับไม่เยอะไปนิดนึงนะครับคันนี้ครับที่เด็ดเลยนะครับคันสุดท้ายของคลิปเลยนะครับ มาสด้า บี ที ห้าสิบ นะในโฉมสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับปี ศูนย์เจ็ด คันนี้ราคาแสนเดียวเท่านั้นนะครับคือผมบอกก่อนนะครับถ้าเป็นแคปสเปคประมาณนี้ก็คือยังแสนต้นแล้วนะครับแต่คันนี้เจ้าของโละมาแล้วนะครับเหลือแสนเดียวคุณได้รถอ๋อสี่ประตูนะครับปี ศูนย์เจ็ด ประมาณนี้สภาพผมบอกเลยภายในโคตรสวยคันเนี้ยนะครับแทบไม่มีจุดไหนที่ชำรุดเลยเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะครับเบาะทางด้าน ห้องโดยสารด้านหลังนะครับไม่มีตำหนิแล้วสีนะครับคือสีเดิมโรงงานตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ที่ผมไปถ่ายนะครับบางๆอย่างนี้เลยแต่อาจจะมี ซีดๆนะครับตามอายุการใช้งานของตัวรถเขานะครับแต่บอกได้เลยการันตีนะครับคันนี้ส่วนตัวนะชอบมากนะครับด้วยความที่มันได้เดิมบางและราคาแสนเดียวนะคุณได้รถสี่ประตูเอาไว้ใช้งานนะครับก็มีคนสอบถามนะกับทางช่องตำรารถเยอะมากๆนะครับกับสเปคเนี้ยรถกระบะสี่ประตูราคาแสนเดียวนะครับว่าจะมีรีวิวไหมผมคิดว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจคันไหนก็ติดต่อนะครับพูดคุยกับทางช่องตำรารถได้นะครับแต่เป็นธุระช่วยพูดคุยกับทางเจ้าของให้อีกทีนึงถ้าไงคงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ